มาถึงสมุทรปราการทั้งทีมีหรือจะพลาดตลาดปากน้ำ ซึ่งที่นี่นอกจากจะเป็นแหล่งอาหารทะเลสดราคาดีแล้ว ก็ยังเป็นแหล่งรวมร้านอร่อยในตำนานมากมาย วันนี้เราก็จะพาไปเดินชิลๆหาของอร่อยกินย่านตลาดปากน้ำ และแวะไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเสริมสิริมงคล มาเริ่มกันที่ร้านในตำนานอย่างลิ้มดำรง ร้านขนมไทยเก่าแก่ที่เปิดมา 125 ปีแล้ว ขนมของที่นี่ก็จะมีขนมใบจาก ข้าวเหนียวปิ้ง ขนมเทียน ขนมใส่ไส้ และข้าวเหนียวมะม่วง รสชาติแบบดั้งเดิมบอกเลยว่าห้ามพลาด ฝั่งตรงข้ามก็มีร้านขนมเจ้าดังอีกหนึ่งร้านคืออำนวยพาณิชย์ มีขนมไทยหลากหลายชนิด รวมทั้งข้าวเหนียวมะม่วงด้วย เดินมาทางถนนศรีสมุทรเจอกับร้านรถเข็นที่ขายเผือกทอดเต้าหู้ทอดข้าวโพดทอด ขายมากว่า 40 ปีแล้ว ทอดใหม่ๆร้อนๆ น้ำจิ้มก็รสเด็ด เป็นอีกหนึ่งร้านที่ต้องมาลอง ใกล้เที่ยงแล้วก็แวะมากินข้าวที่ร้านซาต่อตือฮวน อีกหนึ่งร้านในตำนานที่คนปากน้ำรู้จักกันดี จะบอกว่าเครื่องในเขาทำมาดีมาก ไม่คาว นุ่มกำลังดี อีกหนึ่งไฮไลท์คือจุกบี้ เป็นข้าวเหนียวไส้เผือกที่ยัดในไส้หมูอีกที มีเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะ กินจนอิ่มแล้วก็แวะมาไหว้สักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสมุทรปราการ ขอพรขอโชคลาภเพื่อความเป็นสิริมงคล ตลาดปากน้ำยังมีร้านเด็ดน่าสนใจอีกมากมาย หรือถ้ามาตอนกลางคืนก็จะได้บรรยากาศไปอีกแบบ ว่างๆก็ลองแวะมาเดินเล่นกันได้